ยินดีต้อนรับสู่เฟดดี้ทุกคน เออเอาแบบปกติดีกว่า ซึ่งวันนี้เราจะทำประวัติของ Shadow Bonnie นะครับ เออ คือคือไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรแต่คุณก็ทำไว้ก่อนอะ ซึ่ง Shadow Bonnie มีลักษณะอย่างนี้นะครับ มีลักษณะที่แบบว่ารูปร่างหน้าตา ซึ่งมีลักษณะรูปร่าง กับโครงสร้างคล้ายกับบอนนี่ในภาคสองครับ คล้ายกับทอยบอนนี่ในภาคสอง แต่ที่ มันว่าทั้งถูกทั้งชื่อว่า Shadow Bonnie เพราะว่าหน้าคือผมก็ เพราะว่าเป็นสีดำกับ คือคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงเพราะว่ามันไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรมาก ซึ่ง Shadow Bonnie เป็นหุ่นที่มีความลับ Easter egg หลายอย่างหนึ่ง เลย ซึ่ง หน้าซึ่งโครงสร้างของมันก็คล้ายๆกับบอนนี่ ทอยบอนนี่แต่ ฟันจะ เรียงไม่เหมือนกัน ฟันแบบว่ามันเรียงไม่ค่อยตรงส่วนตาก็เป็นวงกลมสีขาวไร้รูม่านตา มั้งนะนี่นี่แค่เราอะคุณไม่ได้แบบว่าชัวร์ป่ะ พี่ลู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  ทั้งหมด ซึ่งอย่างที่ผมบอกไป Shadow Bonnie เป็นหุ่นที่ซึ่ง ถ้าเกิดคุณเจอมันก็แปลว่าคุณชิบหายแล้วเพราะว่าต่อให้คุณสามารถป้องต่อให้คุณใส่หน้ากากหรือ ต่อให้คุณใส่หน้ากาก คุณก็เกมเลยครับไอชิบหาย fuck the fuck what the fuck ก็เออมันก็ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เจอมันแต่คุณเจอเออไอบอนนี่ ไอทอยบอนนี่ปกติก็คุณก็ไม่ได้ชิบหายไววอตายอะไรแต่ถ้าเกิดคุณ ซึ่ง เอออันนี้ผมแค่อยากดูเฉยๆนะ ซึ่งซึ่งบอลทอยบอนนี่จะปรากฏตัวก็ จะปรากฏตัวถ้าเกิด ซึ่งทอยบอนนี่คุณสามารถเห็นได้ถ้าเกิดมันอยู่ในห้องคุณคือซึ่งผมไม่แน่ใจว่าแบบว่ามันมาสุ่มหรือมาแบบว่าเนี่ย หรือว่ามันมาแบบนี้นะแบบว่ามาแบบไม่รู้แบบว่าอาจจะมาแบบถี่เผลอก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทำประวัติของ Shadow Bonnie ก็ แป๊บนึงนะ ถ่ายคลิปอยู่ อะไรพี่ มึงเนี่ย ถ่าย เออ